มาเที่ยวเหรอ เล็กวันนี้ออกมาเที่ยวเหรอคะ ฮะเที่ยวหาพี่ปุ๋ยเหรอ พี่ปุ๋ยอ่ะ ดูน้องที่ออกมาเที่ยวแล้วดีใจจังเลยไม่เดินแล้ววิ่งอย่างเดียวเลย วิ่งอย่างเดียวเลย ดีใจดีใจได้ออกมาเดิน ตรงน้อยตรงน้อย ตรงน้อยตรงน้อยออกมาเที่ยวเล่นแล้ว พี่หาขวัญเมืองพี่ขวัญเมือง ดีใจดีใจเดินเดินไม่เดินแล้ววิ่งอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปเดินข้างหน้าเลยครับ เพราะว่ามันเสียวหลัง
เสียวเสียวใช่ไหมเดินเดินเร็วเดี๋ยวพี่ ขอถ่ายรูปคนหล่อหน่อยเร็ว เร็วเร็ว เดินเร็วเร็วเข้า
เข้าเคยอยู่นะ
อือฮึไอ้มันวะอันไหนมันวะ ฮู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 ดีใจดีใจจะวิ่งนำหน้าแม่ตัวเองแล้ว เดินมาเดินมาเร็ว เดินมาเร็ว ไม่เดินแล้ววิ่งพาแม่วิ่งแล้วทีนี้ ตุยนุ้ยตุยนุ้ย
ยายนะเว้ย โอ้ยปลาถึกนะ
ขอย่า เดินเที่ยวแล้วเดินเที่ยวแล้ว มาเดินเที่ยวเร็วตัวเล็กเร็วอู้อู้อู้วิ่ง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  วิ่งแล้ว เข้าเร็วเข้าเลยเข้าเข้า เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปทางนู้นอ่ะ เดี๋ยวตูดเดี๋ยวตูด วันนี้พาตัวเล็กมา หัดเดินค่ะรู้สึกจะตื่นเต้นมากเลยตัวเล็ก เดินเดินเดิน พาแม่วิ่งค่ะไม่ใช่เดิน ดีใจดีใจ อ่ะเร็ววิ่งอู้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  วิ่งแล้ว
โอ้ย
แม่ก็ไม่รู้จะพาไปทางไหนวิ่งแล้วอ่ะวิ่งวิ่ง ตรงนุ้ยตรงนุ้ย เดี๋ยวเอาสับปะรดไปให้ได้หลายลูกยุไปเก็บมา วันนั้นไม่เห็นมีใครเก็บเลยลุงลูกสับปะรดยังเหลือเพียบเลย อ๋อ
แลนไปคันอยากแลน
ไอตัวเอาตัว อ่ะเดินไปเลยค่ะแค่นั้นแหละหนูจะถ่ายแค่นั้นแหละ ไปไปลูกไปไอตัวเล็กมันไม่อยู่แล้วไปแล้วนะบ๊ายบายตัวเล็ก พาแม่วิ่งค่ะ คุมยาก ครั้งแรกของลูกนุ้ยค่ะพาแม่เดิน ตัวนุ้ยตัวนุ้ย ไปแล้วตัวเล็กเดินแล้วเดินแล้ว